จากความสำเร็จของกิจกรรม SME Gear Up ติดปีกธุรกิจด้วย ESG ที่เปิดเส้นทางให้ผู้ประกอบการมากกว่า 30 ธุรกิจ ได้พิสูจน์แนวคิดสู่การปฏิบัติจริง และก้าวขึ้นเป็น 9 ธุรกิจต้นแบบของความยั่งยืน วันนี้ ESG Hero by ธนาคารออมสิน จะพาคุณไปรู้จักกับคุณจิรวัฒน์ภูวรกิจจากบริษัทสยาม ดีเสิร์ทจำกัดมหาชนหนึ่งใน 9 ธุรกิจที่ได้รับรางวัล จากการใช้ ESG เป็นพลังให้ธุรกิจเติบโตอย่างมั่นคงครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับคุณจิรวัฒน์แล้ว สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณวิน
ครับผมวินครับ
นะครับผมนะคุณวินครับอยากจะรู้ถึงจุดเริ่มธุรกิจของเราหน่อยฮะคือบางคนเนี่ยเขาเริ่มจากความชอบของตัวเขาเองหลังบางคนนะอาจจะเริ่มจากเห็นช่องว่างในตลาดเห็นโอกาสใหม่ๆนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าไปแก้ไข ข้อผิดพลาดตัวเองในอดีต ก็กลายมาเป็นธุรกิจในปัจจุบันได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับของคุณวินเกิดขึ้นมาอย่างไงครับ
ก็ต้องบอกก่อนว่า founder ชุดแรกเนี่ยคือผมมาจอยภายหลังแต่ว่า founder ชุดแรกเนี่ยเขาเริ่มมาจากเห็นโอกาสครับก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ทำเฉาก๊วยเลยเขาทำร้านข้าวมันไก่แล้วเพื่อนบวชพอดีก็เลยไปนอนวัดกับเพื่อนพอมาอีกวันหนึ่งมีโยมเอาเฉาก๊วยนมสดมาถวายแล้วลองชิมบอกเฮ้ยอร่อยดีชอบก็เลยเริ่มเป็นไอเดียศึกษามาเขาก็เลยเห็นโอกาสว่านี่แหละคือโอกาสในตลาดของเฉาก๊วยเพราะว่าเขาก็พยายาม
ครับ
search ดูที่อื่นก็ช่วงนั้นก็แทบไม่มีขายเลยก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยที่ว่าสนใจในตัวเฉาก๊วยขึ้นมา
แล้วตอนนี้บริษัทของเราขยับไปไกลแค่ไหนแล้วครับ
คือสินค้าปัจจุบันของเราจาก1ตัวมาเป็นเกินกว่า30 SKU แล้วในปัจจุบันอย่างตัวสินค้า Hero Product เราเราขายได้เดือนหนึ่งละล้านกว่าถ้วยตัวเฉาก๊วยเนี่ยเรามีเอกลักษณ์ที่เป็นความเหนียวหนึบที่เป็นสูตรของเราซึ่งมันจะต้องมาจากวัตถุดิบที่ดีซึ่งปัจจุบันเรานำเข้าจากต่างประเทศอยู่
ครับ ตลอดระยะเวลาเส้นทางที่เราเติบโตมาครับ ESG เข้ามาร่วมกับธุรกิจเราเมื่อไหร่
ปี 62 ครับช่วงแรกเราไม่ได้คิดว่าเราทำ ESG ครับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เราทำคือ ESG เราแค่แบบอยากทำให้ถูกต้องกับทั้งคู่ค้าแล้วก็พนักงานทำให้ของอร่อยที่สุดให้ลูกค้าได้ทานแค่นั้นเองเลยครับจนมาเข้าร่วม
ครับ
SME Gear Up ของทางธนาคารออมสินระหว่างที่เป็นคอร์สอบรมครับช่วงนั้นก็เราเริ่มได้รู้แล้วว่า
ครับ
E คืออะไรตัว S เหมือนกันเลยอย่างตัว
ครับ
G ก็รู้แล้วว่าต้องทำอะไรเพื่อให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าของเราเนี่ยโปร่งใสถูกต้อง
ครับ
100%
ESG ที่เราได้รู้มาแล้วว่าอะไรคืออะไรเนี่ยเราได้มีการนำมาปรับใช้กับธุรกิจเรายังไงบ้างครับแล้วก็เกิดผลลัพธ์ยังไงบ้าง
ตัว E ก็คือเรื่อง environment เนี่ยคือเราดูเรื่องของพลังงานเป็นหลักแต่ก่อนเราต้มเฉาก๊วยใช้เวลาต้ม 8-12 ชั่วโมงเราก็เลยมองว่าเอ๊ะมันมีพลังงานอื่นไหมที่สามารถทำให้เรา save แล้วก็ลดการปล่อยคาร์บอนได้ปัจจุบันเราก็ implement ไปเรียบร้อยแล้วด้วยก็คือเป็นการใช้ไอน้ำเป็น boiler ก็ใช้การลงทุนเนี่ยเข้ามาทำให้ปกติเราใช้แก๊ส 100% หายไป 30% เลยคาร์บอนก็จะหายไป 30% ด้วยอีกตัวหนึ่งครับก็คือการใช้ส่วนเหลือของการผลิตมาทำให้เกิดประโยชน์ต้มเฉาก๊วยเวลาต้มเสร็จกากต้นเฉาก๊วยนะครับไปเป็นอาหารของไส้เดือนเขาแล้วก็ให้ทำปุ๋ยออกมา
ครับ
ตัว S เนี่ย business model เราครับเราจำหน่ายผ่านตัวแทนจำหน่าย แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็จะมีพนักงานขายของเขา ปัจจุบันเรามีตัวแทนจำหน่าย 93 ราย เป็น 93 อาชีพที่เราค่อนข้างมั่นใจว่าดีและมั่นคง จะมีเซตเราเรียกว่าเซตสร้างอาชีพ
ครับ
2,990 บาท มีโต๊ะตัวเดียวครับตั้งขายได้เลย ก็คือมีอุปกรณ์กับวัตถุดิบพร้อมเลย พี่เลิกงานมาตอนเย็นหน้าบ้านก็เปิดร้านได้เลย ซึ่งก็มีหนึ่งในตัวแทนจำหน่ายจาก 93 รายปัจจุบันนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายที่เราค่อนข้างภูมิใจมาก
ครับ
เพราะอาชีพก่อนตอนแรกเขาไม่ได้มาเป็นตัวแทนจำหน่ายเรา เขาเป็นรปภเขาอยากหารายได้พิเศษหลังเลิกงานออกกะ
ครับ
เขาก็ซื้อเซ็ต2,900เราเนี่ยไปขายหน้าบ้าน แล้วก็ขายดี
อ๋อ
ขายดีไปเรื่อยๆ จนเริ่มขยับจากขายหน้าร้านมาเป็นค้าส่ง
ครับ
ซึ่งปัจจุบันก็เป็น top ก็คือเป็นอันดับหนึ่งของตัวแทนจำหน่ายเราเลย ขายเดือนหนึ่งคนเดียวมากกว่า
โอ้
2 ล้านบาท เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจที่เราสร้างอาชีพนี้ขึ้นมา นอกจากนั้นพนักงานขายปัจจุบันเราเกือบ 300 คนของตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ
ครับ อืม
เราก็สร้างอีก 300 อาชีพขึ้นมา
อืม
เราก็มองว่าตัวนี้เป็นตัว S ที่ค่อนข้าง Impact สำหรับองค์กรเรา
และอย่างตัว G นะครับ
แน่นอนตัว G นี้เป็นตัวที่เราคิดว่าปึกที่สุด
บึกเลยเหรอ
ใน <laughs> 3 ตัวเพราะว่า
อ่าครับ
บริษัทเราเป็นบริษัทสยามรีเสิร์ชจำกัดมหาชน มีธงก็คือจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ ฉะนั้นตัว G เนี่ยต้องผ่านด่านนี้ให้ได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมีคณะกรรมการต่างๆ
อืมเป็นด่านแรก
ทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับเถ้าแก่ ทกอย่างเป็นระบบมหาชนก็คือต้องมีคณะกรรมการบริษัทประธานบอร์ดต้องเป็นกรรมการอิสระที่ไม่ใช่คนภายใน
คุรับ
เรามีกรรมการตรวจสอบ มีการตรวจสอบภายใน มีการ audit บัญชี มีระบบควบคุมภายในที่ดี แล้วก็รวมไปถึงการตรวจสอบจากหน่วยงานภายนอกที่เป็นเรื่องกฎหมายด้วย
มาพูดถึงเรื่องของธุรกิจกันบ้างและในเรื่องของ ESG ครับที่เรานำมาใช้ในธุรกิจของเราและเกิดความยั่งยืนยังไงบ้างครับ
ครับ อย่างแรกคือเรามองว่าความมั่นคงทางด้านวัตถุดิบ เราไม่ได้มองแค่ว่าต้องซื้ออย่างเดียวแล้ว
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเรามีโครงการวิจัยปลูกต้นเฉาก๊วยเป็นของตัวเอง มีแผนกผู้ชำนาญการเกษตรเฉพาะเลย ซึ่งเราเชื่อว่าถ้าเราทำสำเร็จนะอนาคตสามารถต่อยอดไปสร้างอาชีพให้เกษตรกรได้อีก นี่คือต้นน้ำเลย คราวนี้ในมุมขายตรงปลายน้ำก็คือลูกค้าครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่าย พนักงานขายของตัวแทนจำหน่าย หรือแม้กระทั่งร้านค้าเอง ถ้ามีสินค้าที่ดี ระบบที่ดี มันจะยั่งยืนไปตลอด ทั้งสองอย่างเนี่ยมันจะทำให้ตรงกลางคือพนักงานของเราเนี่ยยั่งยืนไปด้วย
ต้องบอกนะฮะว่าเฉาก๊วยเต็งหนึ่งของคุณวินเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆจริงๆเกิดจากความตั้งใจแล้วก็ดำเนินกิจการมาโดยตลอดเจอร้อนเจอหนาวเราก็ยืนหยัดสู้นะจนมาถึงวันนี้นะครับและที่สำคัญครับเขาไม่ได้มองแค่เรื่องของกำไรเท่านั้นแต่เขามองถึงความยั่งยืนมองถึงคนรอบข้างอยู่เสมอนี่แหละครับผม ESG Hero อาวุธลับเปลี่ยนเกมธุรกิจกับธนาคารออมสินนะครับต้องขอขอบคุณคุณวินด้วยนะครับที่มาแบ่งปันแนวทางการทำธุรกิจให้เราในวันนี้นะครับเชื่อว่าคนที่ดูอยู่วันนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่กำลังจะเริ่มหรือว่ากำลังจะ ทำดำเนินธุรกิจอยู่ แล้วก็อยากจะเอา ESG มาใส่เนี่ยก็จะได้ทั้งแรงบันดาลใจแล้วก็แนวคิดดีๆ ขอบคุณมากจริงๆนะครับผม
ขอบคุณครับ
และที่สำคัญครับต้องขอขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินทุกท่านเลยนะครับที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนธุรกิจไทย เพราะเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะขยับธุรกิจของเราให้เติบโตไปอย่างยั่งยืนนะครับหรือว่าอยากจะนำแนวทางของ ESG นั้นไปร่วมกับธุรกิจเราอย่างเป็นระบบนะครับสามารถที่จะติดต่อขอคำปรึกษาเกี่ยวกับสินเชื่อเพื่อ SME ได้ที่ธนาคารออมสินทุกๆ สาขาเลยนะครับหรือว่าตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอตอนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และสำหรับ EP ต่อไปครับกับ ESG Hero อาวุธลับเปลี่ยนเกมธุรกิจกับธนาคารออมสิน เราจะพาไปเจอธุรกิจไหน ไปเจอแรงบันดาลใจอะไรที่เขาใช้ ESG เป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงสู่ความยั่งยืนติดตามให้ดีนะครับ เพราะนั่นอาจจะเป็นแรงบันดาลใจต่อไปของคุณก็ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะครับ และพบกันใหม่นะครับขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม